อ่ามาตำส้มตำนะคะ
ผมเป็นยัง
อยู่ในบัตร อันนี้ผงชูรสนี่
เป็นถุงต้องเป็นถุงครับ
นั่นแหละ
รถบ่มีรถมอไซค์บ่มีของสำคัญตัว
ปลาร้าเด้
หึ
ปลาร้าอยู่ในขวดพี่ ขวดอยู่ตรงข้างอันมีดนะ แม่นขวดฟ้าเขียว
อ้วน
โอ้ยเป็นเรื่องแค่นั้นบอก
เอาโอนให้เนี่ย
ฮะ
โอนให้ หกสิบบาทโอนให้หกสิบบาท
อันใด
เงินมันสิเหี่ยวเสีย
โอ้ยใส่ก็เอาขึ้นมาให้เขาซื้อก็บ่ได้บอก
มันสิลองเดี๋ยวมีแอปตรงนี้นะมันจะเป็นไงบ้าง
เธอกินนัวบ่หรือกินจืด
นัวอยู่ นัวบ่
เพราะฉันกินจืด
พ่อบ่น้ำปลาร้าบ่อ๋อ
แม่น
พี่ใส่ผงชูรสหรือบ่
อืม
โอ้เผ็ดแม่นบ่นี่พี่เฮ็ดเผ็ดบ่
น้ำตาลก็ใส่เพราะว่าที่ว่าผงชูรสตะแหลก
บ่
ผมว่าอ้วน
แต่ว่าก็พอดีล่ะพอดีแล้วพี่กุ้ง
โอเค